กลุ่มรวมพลังแผ่นดินเตรียมนัดชุมนุมกรณีพิเศษเพื่อที่จะเรียกร้องให้ มีการยกเลิก MOU 43 และก็ 44 ซึ่งมองว่าทำให้ประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเสียอธิปไตยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางทะเล ล่าสุดเนี่ยทางแกนนำก็ได้มีการประชุมกัน แล้วก็มีมติสำคัญออกมา 2-3 ประการ ประการแรกที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยก็จะ เตรียมเรียกว่าเดินทางไปชุมนุมที่ หน้า รัฐสภา ในวันพฤหัสที่ 21 สิงหาคมนี้เพื่อที่จะแสดงพลัง แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยทำการยกเลิก MOU ที่ได้มีการตกลงไว้กับทางกัมพูชา 4344 โดยมองว่า MOU ฉบับดังกล่าวเนี่ยเป็นต้นตอและก็เป็นต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าเปิดฉากปะทะกันสู้รบกันล่าสุด เพราะว่ามีเรื่องของผลประโยชน์มีเรื่องของ การเรียกว่า ข้อตกลงที่ทำให้เป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยเปิดฉากลุกรานไทย แล้วก็มองว่าด้วย MOU ดังกล่าวนี้แหละ อนาคตก็จะทำให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยลบลากันไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็ควรจะยกเลิก MOU 4344 นี้ กลุ่มรวมพลังแผ่นดินเนี่ยเขาจะไปนัดชุมนุมเป็นกรณีพิเศษวันพฤหัสที่ 21 สิงหาคมนี้เวลา 10.00 น.ที่เรียกว่าลานประชาชน รัฐสภาเพื่อที่จะแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของไทยกัมพูชาที่เรียกว่าเป็น เหตุบ้านการเมืองที่ร้อนแรงอยู่ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่ตอนนี้ทุกคนก็ทราบกันดีว่า ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการนัด เรียกว่าไต่สวน แล้วก็เตรียมที่จะนัด แถลง คำวินิจฉัยดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม แต่ว่าก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยก็มี ห้วงเวลาสำคัญและก็มีนัดสำคัญที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเตรียมที่จะเรียกว่า เปิดโอกาสให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยเข้าไปชี้แจงกับทางศาลในวันที่ 21 สิงหาคม แล้วก็อนุญาตให้ 1 ปากที่ทางคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเรียกว่าขอเบิกพยาน ความจริงแล้วเนี่ยตามกระแสข่าวเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ยขอเบิกพยานทั้งหมด 5 ปาก แต่ว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอนุญาตให้แค่ปากเดียว ก็คือให้คุณชัดชัยบางชวดเลขาสมชเนี่ยเป็นพยานแค่ 1 ปากเท่านั้นที่จะเรียกว่าขึ้น ให้ข้อมูลกับทางศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 21 สิงหาคม ซึ่งในวันที่ 21 สิงหาคมนี่แหละ ทางกลุ่มรวมพลังแผ่นดินเขาบอกว่าก่อนหน้าจะถึงเนี่ยวันที่ 19 สิงหาเขาจะไปยื่นเรื่องกับศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อขอความเมตตาขอความกรุณาศาลรัฐธรรมนูญ หนึ่งก็คือจะขอเรียกว่าถ่ายทอดสด ทั้งเรื่องวันที่มีการ นัดสืบพยานตัวนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตัวเลขาสมช.ก็คือวันที่ 21 สิงหาคม 2 ก็คือจะขอเรียกว่าถ่ายทอดวันที่มีการ วินิจฉัย คดีดังกล่าวซึ่งมองแล้วน่าจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ ที่อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยเฉพาะผู้นำ ของประเทศในวันที่ 29 สิงหาคม แล้วก็แกนนำก็จะขอเรียกว่า อนุญาตศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าไปนั่งฟัง การไต่สวนในวันที่ 21 สิงหาคม แล้วก็การวินิจฉัยในวันที่ 29 สิงหาคมด้วย โดย 19 นี้เขาก็จะไปยื่นกับศาลเพื่อขอเรียกว่าความเมตตาขอความกรุณาใน เข้าไป ถ่ายทอดสดแล้วก็ขอเข้าไปฟัง คดีดังกล่าวนี้อย่างที่ทุกคนทราบ 21 เนี่ยก็จะมีคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็เลขาสมช.เนี่ยเข้าไปให้การกับศาลแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยศาลก็เรียกว่านัดให้ผู้ถูกร้องแล้วก็ผู้ร้องเนี่ยส่งคำแถลงปิดคดีในวันที่ 27 สิงหาคม ถ้าเกิดไม่ส่งก็เรียกว่าไม่ติดใจแต่โดยปกติแล้วเนี่ยผู้ถูกร้องกับผู้ร้องก็จะมีการส่งเรียกว่าสรุป คำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาสรุปคำปิดคดีเนี่ยให้กับศาลก่อนที่วันที่ 29 สิงหาคมก็เป็นไฮไลท์สำคัญเลย ช่วงเช้าเนี่ยตัวตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 คนเนี่ยก็จะนัด ประชุมกันปรึกษาหารือ หลังจากนั้นก็จะมีการเรียกว่าลงมติ เกี่ยวกับกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตกลงว่าจะให้หลุดหรือว่าให้เป็นรัฐมนตรีต่อตามคำร้องของ 36 สว ที่ส่งเรื่องให้ประธานวุฒิแล้วก็ส่งให้ต่อให้ทางประธานศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าการพูดคุยระหว่างนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งกับทางฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชาที่เกี่ยวเนื่องพาดพิงถึง ปัญหาตามแนวชายแดนเนี่ย เข้าข่ายว่าจะเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็เป็นการประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนี่คือข้อกล่าวหาที่ 36 สว ส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องดูว่า เมื่อถึงที่สุดแล้ว 29 สิงหาคม เมื่อนั่งคุยนั่งปรึกษาหารือกันแล้วก็ลงมติจากนั้นก็จะมีเขียนเรื่องของการเขียนคำวินิจฉัยกลาง แล้วก็เอาคำวินิจฉัยกลางทั้งหมดนี้แหละมาแถลงให้ทุกคนทราบ ช่วงเวลาที่ศาลนัดก็คือ 15.00 น.ก็คือบ่าย 3 ของวันที่ 29 สิงหาคมเราก็จะได้รู้ว่าที่สุด คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี จะหลุดรอดจากคดีที่ถูกกล่าวหาดังกล่าวนี้หรือไม่ ถ้ารอดก็เรียกว่าได้เป็นนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ต่อไปแต่ถ้าไม่รอดการเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็ต้องมีการหาตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงที่ประเทศกำลังเจอสถานการณ์หลายเรื่องเรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญทั้งเรื่องไทยกัมพูชาทั้งเรื่องภาษีทรัมป์ทั้งเรื่อง เศรษฐกิจปากท้องภายในประเทศ